สวัสดีค่ะ ช่องอีสานฝรั่งแฟมมีลี่จ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งน้ำพี่น้อง น้ำลดเปีย เห็นบ่ กั้นมัน น้ำลดลงแล้วค่ะ แต่ว่าอากาศหนาว -10 ว่าซั่น แต่ว่าบ่มีน้ำ บ่มีหิมะเด้อค่ะ แต่เป็นน้ำแข็ง เห็นบ่ น้ำแข็งจับนำง่าไม้พี่น้องจ๋า เห็นบ่ อากาศมื้อนี้ -10 ค่ะ แต่ว่าหิมะบ่ลงเด้อค่ะเด้อ เป็นน้ำแข็งค่ะ พุ้น น้ำลดค่ะ กั้นเพิ่น กั้นเพิ่นหม่องหญ้ามันตายเนาะค่ะเนาะ กั้นของน้ำมันลดลงพี่น้อง น้ำแข็ง หม่องใดที่มันน้ำนั่นก็มันเกาะเป็นน้ำแข็งเนาะค่ะเนาะ นี่ หน้าบ้านอีสานฝรั่งแฟมมีลี่ค่ะพี่น้อง นี่ อากาศหนาวพี่น้องจ้า น้ำเพิ่นลดค่ะ น้ำเพิ่นลดแล้ว แต่ว่าอากาศก็ลดเด้อค่ะเด้อ -10 ค่ะ แต่ว่าหิมะบ่ลงค่ะ แต่ว่าเป็นน้ำแข็ง นี่พี่น้อง น้ำแข็งค่ะ น้ำแข็ง เพิ่นเป็นน้ำแข็งเนาะค่ะเนาะ อากาศมันลดเพีย น้ำขึ้นมาฮอดพี้เนาะค่ะเนาะ น้ำเพิ่นลดบักหลายเลย ลดลงเป็นเม็ดพี่น้อง ลดลงเป็นเม็ด บัดนี้เบิ่งน้ำแข็งบัดนี้ มันจับนำต้นไม้ เป็นน้ำแข็งเด้อพี่น้องเด้อ เว้าออกทวนๆ พุ้นละ ออกปากทวนๆ น้ำแข็งพี่น้อง มื้อนี้ออกสายเดี่ยว มาคนเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิย่างมาเบิ่งเห็ดหูหนูนำข้างทาง เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นเข้ายามคืนเนาะค่ะเนาะ ทำงานกะกลางคืน เบิ่งพี่น้อง หม่องน้ำขึ้นมาเนาะ บัดนี้มันลดลง น่ะ ลดลง มันเป็นน้ำแข็งเด้อพี่น้องเด้อย่างอยู่นี่ก็เป็นน้ำแข็งกึกกักกึกกัก ดินก็แข็งเด้อพี่น้องจ๋า นี่ เห็นบ่ ดินก็แข็ง โอ้ย รถเพิ่นมาอิหยังเนาะบัดนี้ <laughs> ยายว่าสิย่างเข้าไปเบิ่งทางนั้น มันมีรถจกเพิ่นมาเฮ็ดอิหยังเนาะ มันเพิ่นมากั้นน้ำหรือจั่งใด ว่าสิย่างหาเห็ดนำข้างทาง เห็ดหูหนูแหมพี่น้อง มื้อนั้นได้ไป ไว้ตากแห้งไว้ถ่าให้หมู่เนาะค่ะเนาะ หมู่เพิ่นว่าตากแห้งไว้ถ่าโลดว่าซั่น แต่ว่ามันหนาว อากาศหนาวพี่น้องจ๋า น้ำลดพี่น้อง น้ำลด แดดออกเด้พี่น้อง แดดออกจ้ะ แต่ว่าบ่แม่นแดดอุ่นเด้อ แดดหนาว นี่ ย่างนำข้างทางเนาะพี่น้องเนาะ ออกย่าง หาเบิ่งเห็ดนำข้างทาง เห็ดหูหนู แดดออก บ่แม่นแดดอุ่น แดดหนาว จนได้ใส่ถุงมือเด้อพี่น้องมื้อนี้ ขออนุญาตใส่ถุงมือเลย หนาวแฮงค่ะ หนาวแฮง หนาวจัด พามาชมวิว มาชมวิวทิวทัศน์ สำหรับ -10 ค่ะ หาเห็ดนำทางนำพี่น้อง เห็ดหูหนู นี่ สิมีบ่ แต่เก่ามันเกิดนำทางจั่งซี้ล่ะ แต่ยังบ่ทันเห็นเนาะค่ะเนาะ โอ้ย โอ้ย ใส่ถุงมือแล้วมันมื่นพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศชมทิวทัศน์ ข้างทางหมู่บ้าน คลองน้ำก็สิมองอยู่หม่องรถค่ะ ต้นไม้เพิ่นล้มค่ะ เพิ่นมาตัดต้นไม้ มันฝนตกหลายเนาะ บัดนี้ต้นไม้มันล้มใส่คลอง น้ำบ่สะดวก บัดนี้รถเพิ่นเลยมาตัดออกจ้ะ ถามเพิ่นว่าหั่น เพิ่นตัดต้นไม้ออก บัดนี้ก็พอดี มื้อนี้น้ำลดพอดีแล้วค่ะ มื้อนี้อากาศหนาว เว้าออกอายทวนๆ น้ำก็สิเป็นน้ำแข็งเด้อ คันบ่เป็นหิมะเนาะค่ะเนาะ คันบ่มีหิมะ คันเป็นอากาศ -10 จั่งซี้ก็คือเป็นน้ำแข็ง น้ำนำลำคลองก็สิเป็นน้ำแข็งนำข้างคลองเนาะค่ะเนาะ ต้นเซม ต้นเซมก็สิเป็นน้ำแข็งเลยพี่น้อง เป็นน้ำแข็งกรอบเลย เพราะว่ามัน -10 เนาะค่ะเนาะ นี่ละอากาศหนาวค่ะ แต่ว่าถ้าหิมะลงมันสิบ่หนาว แต่ว่าถ้ามันเป็นน้ำแข็งลงแบบนี้ หนาว นี่ เป็นน้ำแข็งเบิดเด้อพี่น้องเด้อ ต้นเซมนี่ ต้นเซมนี่ก็สิคล้ายๆ อันผักกาดหินล่ะค่ะ แต่ว่าเพิ่นเอามาเฮ็ดเป็นเครื่อง เป็นซอสเนาะค่ะเนาะ นี่คือคล้ายๆ กับวาซาบิแม่พี่น้อง แต่ว่าต้นเซมนี่เพิ่นสิออกมาเป็นสีเหลืองๆ เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นสิบ่อันหินคืออันวาซาบิเนาะ นี่เอิ้นเซมเด้อค่ะเด้อ เพิ่นเอาไปเฮ็ดอันซอส เป็นเซมกินกับสเต็กเนาะค่ะเนาะ นี่ ใบเพิ่นก็กินได้เด้พี่น้อง ใบเพิ่นก็คือผักกาดหิน เอาไปคั้นส้ม คั้นส้ม คั้น ก็ออกมาก็คือผักกาดหินเลยล่ะ นี่เอิ้นเซมเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นน้ำแข็งแล้วพี่น้อง แต่เพิ่นบ่ตายเด้ เพิ่นบ่ตาย นี่ พออันเซาเป็นน้ำแข็งเพิ่นก็ขึ้นคือเก่า เพราะว่าเพิ่นอยู่ เพิ่นปรับสภาพได้แล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ป่าเซมค่ะ กับทิวเขา พี่น้อง แดดออกพี่น้อง เห็นบ่ ตอนนี้ 10 โมงเช้า เป็นหิมะเบิด เป็นน้ำแข็งเบิดพี่น้อง จ้ะ มีแต่น้ำแข็ง นี่คือป่ารับเนาะ หรือว่า บางคนก็เอิ้นคะน้าฝรั่ง บางคนก็เอิ้นกวางตุ้งญี่ปุ่น กวางตุ้งเกาหลี เพราะว่า แต่ว่าเยอรมันเอิ้นต้นรับส์เด้อค่ะเด้อ ต้นรับส์ เพิ่นปลูกไว้เฮ็ดน้ำมัน น้ำมันพืชเนี่ย พี่น้อง น้ำแข็งเด้เนี่ย ขาวๆ นี่ นี่ พามาออกย่าง แดดดีพี่น้อง แต่ว่าแดดหนาว หนาวก็ซ่างว่าแต่เห็นแสงสว่างเนาะพี่น้องเนาะ ถึงว่ามันสิหนาว แต่ว่าเฮาเห็นแสงแดดเฮาก็ดีใจ ไคกว่ามันมืด แต่ซุมื้อมันมืด มีแต่ฝนมืด มืดฝน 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 มื้อนี้แดดออก แต่ว่าเป็นน้ำแข็งพี่น้องจ๋า ต้นรับก็เป็นน้ำแข็งหมด รับ เซม อันหนึ่งปลูกเฮ็ดน้ำมัน ต้นรับเฮ็ดเป็นน้ำมันพืช ต้นเซมนี่เฮ็ดเป็นซอส สำหรับกินกับสเต็กเด้อค่ะเนาะ อยู่นำกัน แต่ว่าคุณภาพเอามาผลิตคนละอย่างพี่น้องจ๋า แดดพี่น้อง แดดมันโลดนี่ เงาคนอยู่ หมู่บ้านนะคะเนาะ อันนี้ภูเขาพี่น้องจ๋า บ้านยายสิมีแต่ภูเขาอ้อมเลยเด้